แล้วเราจะขึ้นไปจัดการไอ้เคียวกันไอ้เคียวนี่มันเหิมเกิมเกินไปแล้วนะครับผมไอ้เคียวมันเหิมเกินไปแล้ว อย่าตบ อะไรแล้ว อย่าเดี๋ยวมันจบเดี๋ยวเกมมันจบเดี๋ยวเกมมันจบเดี๋ยวเกมมันจบใจเย็น ตีช้ำในช้ำในกลัวแล้วเดี๋ยวเกมมันจบเดี๋ยวเกมมันจบอย่าไม่จบไม่จบไม่จบ จับ ต่อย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 เอาเจอกำแพงเจอกำแพงเจอกำแพงบิดบิดเอาเอ้ยเอาอาวุธมืออาวุธกูมาอาวุธกูมาอาวุธกูล่ะนั่นอาวุธไม่หลุด ในนรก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 ต่อยต่อยต่อย จะบิดทำไมจะบิดเตะแม่งเตะตีขาตีขาตีขาตีตีขาตีเขาตีเขาต่อยต่อยต่อยเตะเตะต่อยต่อยเตะเตะกระโดดกัดหูกระโดดกัดหูยิงหัวนมยิงหัวนมนี่ไงยิงหัวนมยิงหัวนมต่อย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 โอ้ยโอ้ยไม่ยอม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 กระโดดกัดหูกระโดดกัดหูกระโดดกัดหูงับงับงับ งับงับกูไม่ยอมกูจับขามึงไว้กูไม่ยอมกูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอมหรอก กูยังไม่ยอมกระโดดกัดหูเงือบงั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 บเตะเตะเอาดิเอาดิกูไม่ยอมเอาดิกูไม่ยอมกูไม่ยอมใครจะยอมอ่ะใครจะยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมหรอก ตีเนี่ยตีตีต่อตีต่อตีต่อทุบหัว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 เอาดิต่อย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 กูยังไม่ตายกูอยู่ในนรกกูยังไม่ตายง่ายๆกูยังไม่ตายกระโดดกัดหูขาขาดแล้วไงล่ะไงล่ะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิกระโดดต่อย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 เอาดิสู้ตายสู้ตายงับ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 กระโดดกัดกลับกลับต่อยต่อยทุบต่อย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  ต่อยต่อยต่อยแขนมันหักแล้วแขนมันหักแล้ว ตีตีตีเอ้ยบิดบิดโอ้ยบิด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 เอาดิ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 ตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับมาตุ๊บตับกับกูตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตับขาใครมาได้ ไม่รู้ไม่รู้ตบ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  อย่าว่าโอ้ยอย่าว่าเอ้ยหลบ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  นี่นี่หยิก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 กัดกัดกัดด้วยหยิกด้วยกัดด้วยหยิกด้วยเอาทุกอย่างเอาทุกอย่างเอาทุกอย่างมาต่อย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 เงื้อต่อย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 แล้ว ต่อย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  เอาดิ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 ไม่ยอมหรอกไม่ยอมไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอกไม่ยอมหรอก เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อนเอาดิเงียบเงียบเงียบ หยิกหัวหยิกหัวต่อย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  ต่อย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 โอ้ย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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เปลี่ยนบักเป็นบักว่าเมื่อขวาเหนื่อยมันขวาซ้ายมากเอาบักขวาเราไม่มีแรงเราจะด้วยนะ
โอ้
เอออ่ะเออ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 เตะเออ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  ดึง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 
ถ้าชนะได้นะ อย่าท่า
เออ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 มีขาเดียวนะขาเดียวขาเดียวแล้วไงขาเดียวไงขาเดียวเออขาเดียวแล้วไงขาเดียวแล้วไงขาเดียวแล้วไงขาเดียวแล้วขาเดียวแล้วไงขาเดียวแล้วไงเออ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 ตีตีขาตีเขาตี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 ขาด้วยมาซ้ายดันซ้ายดาราดันซ้ายดาราดันซ้ายดารามาซ้ายดารามาซ้ายดารามาซ้ายดาราโอ้ยเหนื่อยอ้า
ยอมยอม ค่ะ โด
อ้าอ้า
เกม
อ้าอ้าอ้า อ้า เออ
คนดูนี้
เออ
โลกละ
เออ
500
เออดึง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 เออเออจับจับ
เนี่ย 555
จับ จับจับเออจับจับจับเออเออเออดักสู้ดินะเอออย่าทำไว้หลบ
มา
หลบเอ้ยเอ้ยเอ้ยจับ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 เออเอออย่าเออหลบซ้ายหลบซ้ายหลบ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 เฮ้ยจะจับมือจับมือได้จับมือได้เอ้ยหลบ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 เออเออเออเอ้ยจับจับได้แล้วจับได้แล้วเออต่อยต่อย
แทงเข่าเหนื่อย โดด
ต่อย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 เฮ้ยจับจับเออจับเออเออ
เลย
ไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังเออเออเออยังจะเออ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 ยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอมเออยังไม่ยอมยังไม่ยอมเออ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 
ไม่ยอมยอมยอม ว่า
เออยังไม่ตายยังไม่ตายเออ เออ
มวยไทย
เออเออ เออ ยอมก็ได้วะ